สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คมือปีศาจนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ วิธีการเพิ่มมูลค่าเสื้อวินเทจจากหลักร้อยเป็นหลักหมื่นบวกบวกว้าวนะครับคำเตือน กรุณาดูให้จบนะครับ อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์เลย เราก็ต้องมีอะไรครับ มี เสื้อยืดวินเทจถูกไหมแล้วประเภทเสื้อนะครับ ที่เราจะใช้ให้มันเนียนที่สุดก็คือ เสื้อ rap tee ครับ เช่น Tupac Biggie Eminem หรือจะเป็นคนอื่นๆนะครับ จะได้มูลค่า 15,000 20,000 ถึง 30,000 เลยทีเดียวนะครับ มาดูเสื้อ rap tee นะครับที่ผมใช้ ก็จะเป็นนี่เลยครับ Tupac ครับ Tupac นี่ลายหลังนะครับโหสวยมากเลยดูลายหน้า นี่สวยมากเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างนะครับเป็นไง มาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยครับ ตัวนี้หลักร้อยนะครับ มาดูขั้นตอนเลยนะครับ อุปกรณ์สำคัญ สายตาและ กรรไกรครับ โอ้โห นะครับ เราก็หยิบป้ายขึ้นมาครับ อันดับแรกนะครับ เราหยิบป้ายขึ้นมา เล็งนะฮะ เล็งให้ดี ถ้าเล็งไม่ดีเนี่ย ตัดครึ่งป้ายไม่ได้นะ ราคาเสีย หรืออาจจะไม่ได้ราคา ต้องตัด เกือบหมดหรือหมดเลยนะครับ เล็งฟึบ ตัดฟับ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  เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ ป้ายหายแล้ว ขั้นตอนต่อไปถ้าจะเอาให้เนียนๆนะ ต้องเอาเสื้อไปตากแดด ซักบ่อยๆ ใส่บ่อยๆ หรือไม่ก็เอาค้อนมานะครับ ทุบสกรีนให้มันแตกร้าวหน่อย ให้มันเฟดๆหน่อย และก็เอาไปโพสต์ขายครับ ใช้นิยามคำว่า bootleg ยุโรป โอ้โห แค่นี้ครับ มูลค่าเสื้อก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ โพสต์ขายแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้ อาจจะได้นะครับ เงินเยอะ 2 มากกว่าเงินอีก โดนตีน 3 มากกว่าโดนตีนอีก คือค้าขายไม่ได้ หมดเครดิต เพราะฉะนั้นแล้วอย่าทำนะครับ อันนี้เป็นคลิปล้อเลียนเล่นๆนะครับ คลิปเล่นๆเฉยๆแต่สวยดีนะครับ คลิปเล่นๆนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในวงการวินเทจจริง ๆ นะครับ ผมเลยมาเตือนว่าอย่าทำแบบนี้ ถึงบางคนอาจจะยอมเสียเงินให้คุณ แต่คุณจะเสียเครดิต แล้วก็เป็นบาปต่อใจตัวเองด้วยนะครับ ไปตลอดชีวิตเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานไทยสวยมากนะครับ เลยขออนุญาตเอามาทำรีวิว ขำๆนะครับ สนุกๆแล้วกัน ส่วนตัวผมก็ชอบเสื้อวินเทจอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่า ความทรงจำในอดีตเนี่ย เราไม่สามารถย้อนกลับคืนได้ แต่เราสามารถซื้อความทรงจำได้อย่างเช่นนี่ครับ อย่างนี้แท้นะครับ The Rock นะฮะผมชอบดูมวยปล้ำชอบ The Rock ชอบ Stone Cold ก็เก็บสะสมบ้างนะครับ คลิปหน้าอาจจะมาสอนวิธีการดูเสื้อวินเทจ พื้นฐานต่อไปนะฮะ ว่าดูยังไงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยฮะ ผมก็ความรู้ไม่ได้เยอะหรอกก็อาจจะมา บอกเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ